สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมโอเค ผมมี Yamaki นะครับผม YW20 ใครอยากได้กีตาร์เสียงดีๆมือสองญี่ปุ่นสวยๆเอาไว้เล่นตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ น่าเล่นเหมือนกันนะครับผม Yamaki เป็นแบรนด์ที่หลายๆท่านก็นิยมเล่นกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันโอเคขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟัง ตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายเบอร์10ให้นะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อน นี่เสียงหวานมาก <laughs> ขออนุญาต strum คอร์ดให้ฟังนะพอดี <laughs> นิ้วผมมันไม่ค่อยดีนะครับผมทำงานหนักบางทีผมแพ็คของด้วยแล้วก็ set up กีตาร์ด้วยมันก็เลยปวดนิ้วนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตไม่เล่น picking แล้วกันขออนุญาตตีคอร์ดแล้วก็ลองฟังดูเสียงดี Yamaki เสียงดีน่าเล่น คอเล็กด้วยจับง่าย อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม เสียงดีน่าเล่นตัวเนี้ย เสียงอุ่นๆหวานๆหน่อยก็ถือว่าโอเค ประมาณนี้ครับผมอ่ะW เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนลืมจริงๆตัวนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็น fret medium jumbo หรือเปล่า กำลังดีเลยนะครับผมโอเคอ่ะ ผมไล่ตั้งแต่หัวเลยแล้วกันหัวสวยครับผมไม่มีริ้วรอยเลยเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ ไม่มีริ้วรอยเลยหัวสวยครับ อาจจะมีตรงไหนบ้างวะตรงนี้นิดหน่อยมั้งเนี่ยนิดหน่อยแค่นั้นเองอ่ะลูกค้าดูไปด้วย ลูกบิดเลยข้อไม่มีเยินเลยนะครับผมตัวนี้สภาพดีนะใครสนใจพร้อมปิดได้เลยลายไม้ข้างหลังนี่โรสวูดสวยมากนะครับผม สวยสวยตัวนี้สวย โอเค น้ำหนักไม้ค่อนข้างจะดีมี จุดขาวๆนิดหน่อยไม่รู้จุดอะไรเล็กๆน้อยๆธรรมชาติของนักรบย่อมมีบาดแผลอยู่แล้วกีตาร์มือสองนะครับผม โอเคตัวนี้สวยเลยข้างหน้ามีตรงไหนเอ่ย ก็มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ เล็กน้อยนะครับผม เห็นไหมจริงๆมองไม่เห็นหรอกอ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับ โอเคเนี่ยหลังยิ้มนิดนึงครับผม โอเคตามนี้เลยตัวนี้สภาพสวยนะครับผม YW20 Made in Japan นะครับ เสียงเหมือน Cat Eye เลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,300 รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลยครับผม โอนเต็มค่าส่งอยู่ที่180เก็บปลายทางค่าส่งอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยสนใจทักแชทหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยฝากอีกตัวนะครับผม Yamaki YW20 สวยๆนะครับผมตัวนี้สภาพทางฟ้าเลยลายไม้สวยมากนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม